วิธีการตอบคอมเมนต์เป็นวีดีโอ โดยนำคำถามไว้ด้านบน และตัวเราก็อธิบายแบบนี้นะคะทำอย่างไรเดี๋ยวตามพี่กี้มาค่ะ โอเคมาที่หน้าคอมเมนต์นะคะ ที่เราต้องการจะตอบกลับเป็นวิดีโอนะคะ อย่างเคสนี้พี่กี้มีคอมเมนต์ถามมานะคะ พี่กี้ก็จะกดไปที่คอมเมนต์นั้น กดค้างไว้ค่ะ จะขึ้นคำว่าตอบกลับด้วยวิดีโอค่ะ เพื่อนๆกดเลยค่ะ ก็จะเจอหน้าเราแบบนี้นะคะ เราก็กดอัดและตอบคำถามได้เลย พี่กี้กดอัดเรียบร้อยนะคะ ตอบคำถามเรียบร้อย เห็นไหมคะว่าคอมเมนต์จะขึ้นมาอยู่ที่ด้านบนค่ะ เราสามารถเอานิ้วนะคะ เลื่อนคอมเมนต์ได้จะให้อยู่ตรงไหนนะคะ ก็ได้แต่ TikTok เขาจะมีกั้นซ้ายกั้นขวาไว้นะคะ สามารถเอานิ้ว 2 นิ้วขยายให้คอมเมนต์ใหญ่ขึ้น จะได้เห็นชัดๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ประมาณนี้เลย ถ้าพอใจแล้วเราก็กดถัดไปด้านล่างขวามือนะคะ เพื่อทำการโพสต์ แล้วก็ตอบกลับคอมเมนต์นี้ได้เลย ถ้าเพื่อนๆมือใหม่นะคะ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กดติดตามพี่กี้กดหัวใจและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ